เออ วันนี้ สั่งก้อยขมมา <laughs> จากร้านนี่นะ ร้านประสิทธิ์โภชนา อืม ประสิทธิ์โภชนานี่เป็นร้านดังในขอนแก่น อันนี้ร้อยสิบห้าบาท นี่ร้อยสิบห้าบาทเด้อพี่น้อง ก้อยขม ก้อยขมก็คือลาบ ลาบดิบ ขม ก้อย ก้อยขมก็คือลาบดิบขม อ่า ลาบดิบเขาเรียกว่าก้อย สายสาร ก้อยขมก็คือลาบดิบ ขมขม แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วขมนี่ก็ห้าสิบห้าบาท ลองสั่งดู อันนี้ยังไม่เคยสั่ง ร้านนี้ยังไม่เคยสั่ง นี่ร้อยสิบห้า อันนี้ห้าสิบห้านะ
กินเบิ้ง
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ นี่ก็มีเครื่องเคียง มีแจ่วมาให้ด้วย อ่ะ เบิ่งครับพี่น้อง อืม จะแซ่บสิพี่น้อง โอ้ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ร้อยสิบห้าบาท แก้วอีกห้าสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบ ค่าส่งอีกสามสิบแปดบาท เป็นสองร้อยแปดบาท นี่เขาให้พริก พริกกับกระเทียมมาแก้มด้วย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า จะลองชิมดูว่าขมไหม ถ้าไม่ขมก็ อืม ขมอยู่ แต่ว่าต้องใส่นี่อีกจักหน่อยหนึ่งอันนี้คือแจ่วตัวนี้ ส่วนอันนี้คือแจ่วที่มากับลาบ ข้าวเหนียว โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ อืม อร่อยครับ สุดยอดเลย อือหือแซ่บสมคำล่ำลือเขาอยู่ ประสิทธิ์โภชนาขอนแก่นโอเค กินก่อนครับ อือ มีกระเทียม พริกมาให้ด้วย ลอง น้ำจิ้มขมมือเบิ้งเดี๋ยวกันปะ อืม โอเค กินแล้วครับ สวัสดี